จากแดนหลังครับ โอ้ เลยออกไปเยอะครับสตรัทเซวา อ่าเสิร์ฟดีครับ ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟย้อยฮุกลงสวยงามมากครับ โค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็ต้องมา คุม ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่กำลังพยายามจะสร้างขึ้นมานะครับ มอรอสเรจิน่านะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับคนเสิร์ฟของรัสเซียจากแดนหลัง ขอกลับมาครับ แล้วก็ลูกจากแดนหลังอีกทีหนึ่งเสียดายครับ ขึ้นไปบล็อกได้เต็มๆเลยนะครับสำหรับทาเทน่าคอชเลวาครับ เล่นให้กับทีม ดินาโมดินาโมมอสโกอยู่นะครับสูงตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สูงที่สุดของรัสเซียนั้นสองร้อยกับอีกสองเซนนะครับ เฟติโซวาเป็นคนบล็อกลูกนี้ได้ครับ แต่จริงๆ กติกาแก้วพินก็ถือว่าขึ้นไปเจอบล็อกสองคนพอดีช่วงนี้เป็น Technical Time Out นะครับ เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
หรือจะตีสามเมตรหลังต้องมีหนึ่งคนรองตรงนี้ถ้าจะทะลุโค้งหน้าต้องมีหนึ่งคนรอง